ษณะของไขสันหลังของมนุษย์ของคนเรามีกี่ส่วนอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อกี้พูดถึง brain ไปแล้วที่อยู่ใน ซี เอ็น เอส นะคะ อันนี้คือ ซี เอ็น เอส เหมือนกันแต่จะเป็นพวก spinal cord นะคะ หรือว่าไขสันหลังแบ่งออกเป็น สี่ แบบ สี่ ระดับด้วยกัน คือ cervical นะคะ ระดับ cervical ก็คือส่วนคอ ระดับ thoracic นะคะ ส่วน ส่วนหน้าอกนะ แล้วก็ระดับ lumbar คือส่วนเอว และสุดท้ายคือ sacral นะคะ คือกระดูกพวกก้นกบนะคะ นะ คือส่วนท้ายของคนเรา นะ โดย อันเนี้ยเขาก็จะตัดขวางนะคะ เป็นภาพตัดขวางนะ ข้างในเรียก gray matter ข้างนอกนะคะ ที่เรียกว่า white matter นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสมองของคนเรานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ white matter อยู่ข้างใน gray matter อยู่ข้างนอกนะคะ จะสลับกันนะ ต่อมาดูลักษณะภายในของไขสันหลังบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งลักษณะข้างในของไขสันหลังของคนเราเนี่ย พอเราตัดขวางออกมานะ ก็จะพบ nerve root spinal root อันนี้จะเป็นพวก พี เอ็น เอส นะคะ อันนี้เป็น ซี เอ็น เอส อันนี้เป็น พี เอ็น เอส นะ ก็จะสัญญาณประสาทส่งเข้าไปไปยัง dorsal root ganglia นะคะ จากนั้นส่งเข้าไปยังไขสันหลังนะ ส่งเข้าไปยังไขสันหลัง ซึ่งเขาก็จะมี horn นะคะ เป็น dorsal horn นะคะ dorsal ไปข้างหลังนะคะ horn คือเขาถูกไหม อันนี้คือ dorsal horn อันนี้คือ lateral horn หรือว่า intermediate horn นะคะ แล้วก็ข้างหน้าคือ anterior horn นะ ซึ่งลักษณะที่สำคัญเฉพาะของ intermediate horn ที่มีเฉพาะ intermediate horn นะคะ มีครบสาม horn เนี่ย คือเป็นกระดูกสันหลังช่วงอกนะคะ เฉพาะระดับที่ thoracic ที่หนึ่งถึง lumbar ที่สามเนี่ย จะมี intermediate horn ด้วยนะ ส่วนระดับอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น white matter นะคะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น dorsal column นะคะ เอาไว้ ทำหน้าที่อะไรก็คือจะเป็นที่อยู่ของกระแสประสาทรับความรู้สึกต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นรับความรู้สึก เอ่อ ตำแหน่งของข้อต่อของร่างกายหรือว่า proprioceptive นะคะ นะแล้วก็สามารถที่จะรับความรู้สึกเกี่ยวกับการแยกจุดสัมผัส สอง จุดออกจากกันนะคะได้หรือเรียกว่า two point discrimination รวมไปถึงการ เอ่อการสัมผัสที่สัมผัสแบบละเอียดนะคะถือหรือที่เรียกว่า fine touch นั่นเองนะคะ นะอันนี้จะเป็นทางผ่านนะของ เอ่อกระแสประสาทนะคะ วิถีประสาทเนาะที่เรียกว่า ดี ซี เอ็ม แอล นะคะ dorsal column medial lemniscal นะคะ แต่ถ้าเป็น lateral column ที่อยู่บริเวณแถวนี้ นะคะ นะเขาก็จะเป็นที่อยู่ของกระแสประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ นะพวก corticospinal tract ต่างๆ ถ้าพูดถึง tract หรือวิถีประสาทนะคะ นะแต่ถ้าเป็น ventral horn ที่อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้ นะคะก็จะ รับความรู้สึกสัมผัสแบบหยาบ นะคะ นะ เป็นต้น ซึ่ง นะคะ ต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของเยื่อหุ้มสมองและเยื่อหุ้มไขสันหลังนะคะหรือเมนิงนะคะเราจะมีทั้งหมดกี่ชั้นคะนิสิตสามชั้นนะ สามชั้นด้วยกันคือชั้นแรกที่เรียกว่า Dura Mater นะคะอันนี้จะเป็นชั้นที่อยู่ข้างนอกสุดแล้วก็มีความหนาที่สุดด้วย นะคะของสมอง นะ ซึ่งอันเนี้ย จะมีช่องนะคะที่อยู่ระหว่าง กะโหลก Dura Mater กับกะโหลกศีรษะ นะอันนี้กะโหลกศีรษะอันนี้ Dura Mater ช่องเนี่ยเห็นสีฟ้าๆไหมคะ เขาก็จะเรียกว่า ช่องตรงนี้เรียกว่า epidural space นะคะ ต่อมา นอกจากมีชั้นแรกคือชั้น Dura Mater ที่อยู่ชั้นนอกสุดแล้วนะคะก็จะมี arachnoid mater นะคะ ที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ย นะคะเป็นลักษณะบางใสอยู่กึ่งกลางเลยนะคะแยกตัวออกจากชั้น Dura Mater นะคะถ้าช่องว่างตรงนี้เรียกว่า subdural space นะคะ ก็คืออยู่ใต้เนี่ย subdural space นะคะ ชั้นสุดท้ายคือ pia mater นะคะ คือลักษณะบางสุดแล้วก็อยู่ข้างในสุดของติดกับสมองเลยนะคะ อันเนี้ยแทบจะแยกไม่ออกจากเนื้อสมองเลยนะ อันเนี้ยจะมีเอ่อ cerebrospinal fluid อยู่นะคะ อันนี้คือ pia mater อันนี้คือ cerebrospinal fluid นะคะ หรือน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลังของคนเรา สมองและไขสันหลังนั่นเองนะคะ สรุปมีสามชั้นนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นในเยื่อหุ้มสมองและเยื่อหุ้มไขสันหลังนะคะ เยื่อหุ้มสมองกับไขสันหลังเหมือนกัน คือมี dura mater ที่อยู่ติดกับกระดูกเลยนะคะ กระดูกศีรษะ ต่อมาคือ arachnoid mater ที่อยู่ชั้นตรงกลาง และสุดท้ายคือชั้นในสุดที่อยู่ติดกับเนื้อสมองหรือว่าเนื้อไขสันหลังของคนเราจะเรียกว่า pia mater โดยชั้นชั้น pia mater เนี่ยนะคะ ก็จะมีเหนือ pia mater จะมีเอ่อน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลังนะคะ กับน้ำหล่อเลี้ยงสมองอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันแต่จะเป็นเยื่อหุ้มไขสันหลังนั่นเองนะ เมื่อกี้ที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนะคะ ชั้นนอกสุดเห็นไหมคะ สีเทาๆตรงเนี้ยเรียก dura mater นะคะ ตรงกลาง arachnoid ข้างในสุด pia mater นะคะ แล้วก็จะมี subdural space ที่อาจารย์พูดถึงนะคะนะ ก็จะอยู่ชั้นระหว่าง arachnoid นะ กับ dura นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น subarachnoid space คืออยู่ใต้ arachnoid นะคะ เป็นช่องว่างที่อยู่ใต้ arachnoid นะ โดยช่องว่างภายในสมองของคนเรานะคะ จะมีหลายโพรงเลย จะมีตั้งแต่ lateral ventricle ventricle แปลว่าโพรงนะคะ ก็คือหรือว่าช่องว่างนั่นเองนะ ก็จะมี lateral ventricle ที่อยู่ทางด้านซ้ายและขวานะคะ จากนั้นเราก็จะตรงกลางตรงเนี้ยเรียก third ventricle นะคะ พอผ่านตรงกลางลงมานะคะ เป็นท่อเล็กๆที่เรียกว่า cerebral aqueduct นะคะ ที่จะลงไปยังสู่เอ่อพวก pons แล้วก็ medulla oblongata แล้ว ตรงเนี้ยจะเรียกว่า fourth ventricle นะคะ แล้วก็ไปยังไขสันหลังต่อไปที่เป็น central canal ตรงนี้นะ อันเนี้ยคือภาพทางด้านหน้า ถ้าเราดูทางด้านข้างก็จะพบ lateral ventricle ตรงบริเวณนี้ นะคะ นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น third ventricle ที่จะอยู่ตรงแถวตรงกลางของสมองนะคะ ส่วนทาลามัสพวกนั้นนะ ลงมาจะพบ cerebral aqueduct แถว midbrain นะคะ แล้วก็ใต้ต่อลงมาพวก medulla oblongata กับ pons เนี่ย ก็จะพบ fourth ventricle นะ แล้วก็ cent แล้วก็ central canal ที่จะไปสู่ไขสันหลังต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่แสดงการไหลเวียนของน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย ซี เอส เอฟ ของคนเรานะคะ cerebrospinal fluid ของคนเราเนี่ย ก็จะหล่อเลี้ยงนะคะ เอ่อ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมองแล้วก็ไขสันหลังของคนเรานะ โดยลักษณะการ flow ของเขาเนี่ยนะ ซี เอส เอฟ เนี่ยจะสร้างมาจาก choroid plexus เห็นไหมคะ สีชมพูชมพูนี้นะ จะมี choroid plexus อยู่นะคะ เขาก็จะสร้าง ซี เอส เอฟ ออกมาที่อยู่ในพวก lateral นะคะ ventricle เนาะ third ventricle ตรงนี้ first fourth ventricle นะคะเขาก็จะสร้าง ซี เอส เอฟ ออกมานะ แล้วก็ไปสู่ subarachnoid space นะคะ ทางช่องของ foramen of Magendie ก็คือช่องนี้นะคะนะ แล้วก็ foramen of Lus Luschka ตรงนี้นะคะนะ ก็จะมีช่องนะคะ สร้างออกมาก็ไปยังช่องเหล่านี้ เพื่อโฟไปยังสมองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ทั่วสมองเลยนะคะนะ ซึ่งถ้าน้ำพวกเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีสารพวกโปรตีนน้ำตาลหรือว่าเกลือแร่อยู่นะคะ ถ้าสมมติว่ามีการติดเชื้อหรือผิดปกตินะ ก็จะเกิดทำให้สมองของคนเราเนี่ยเกิดอาการบวมนะคะ เกิดบวมน้ำได้นะคะ เนาะ ก็จะติดเชื้อนะ ก็อาจจะเกิดเป็นโรค เมนิงไจติสพวกเนี้ยนะคะ หรือเป็นพวก เอ่อ เยื่อหุ้มสมองนะคะ อักเสบได้นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปอะ ถ้าสมมติว่าเราจะเจาะตรวจใช่ไหมคะ น้ำหล่อเลี้ยงสมองหรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลังเนี่ย เราก็จะมีวิธีการตรวจนะคะ ทางการพยาบาลใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ แล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยจะให้คนไข้นอนเนาะ แล้วก็มีการงอสะโพกงอเข่าไปทางด้านหน้าเพื่อเปิดนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ ในกระดูกสันหลังที่ระดับที่ แอล สาม และก็ แอล สี่ เพื่อเจาะเอาน้ำออกมาตรวจได้ น้ำหล่อเลี้ยงสมองก็น้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลังพวกนี้ออกมาตรวจนะคะ ที่เรียกว่า lumbar puncture นะ อันเนี้ยเข็มเขาจะเจาะเข้าไปใน subarachnoid space นะคะ เพื่อดูดน้ำนั้นออกมาวินิจฉัยโรคต่อไป